เปิดโพสต์กุ้งสุธิราชหลังจากชาวบ้านโวยเล่นลิเกเสียงดังลั่นเพิ่งเคยเจอเล่นไม่จบงาน กรณีเพจที่อยากดังจัดให้รีเทิร์น part 6ค่ะ โดยโพสต์ภาพข้อความว่าเล่าเรื่องจากหลังไมค์เจ้าอาวาสจัดให้คือมีลิเกฟรีให้มาดู แต่ติดปัญหาส่วนหนึ่งที่เสียงมันดังรบกวนชาวบ้านเขามาแจ้ง ให้เจ้าหน้าที่นั้นยกเลิกการแสดงทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งนั้นไม่พอใจค่ะที่ไม่ได้ดูลิเก ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าไปไกล่เกลี่ยให้ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายผิดถูกในการจัดงานหรือมหรสพต่างๆให้คุยเคลียร์ให้ชาวบ้านพึงพอใจ ซึ่งทั้งสองฝั่งก่อนชาวบ้านเองนั้นจะตีกันค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานวัดที่จัดครบรอบ 50 ปีของเจ้าอาวาสมีลิเก กุ้งสุธิราช ชาวบ้านทุกคนก็มานั่งดู แต่จังหวะที่วงดนตรีกำลังแสดง หมู่บ้านข้างๆได้ร้องเรียนและโพสต์เฟซบุ๊กว่าวัด โดยกล่าวว่าวัดให้หยุดเล่นวงดนตรีซะ ชาวบ้านมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ซึ่งไม่พอใจค่ะชาวบ้านกลุ่มที่ดูลิเกอยู่ก็ไม่โอเค ซึ่งมันเป็นงานครบรอบ 50 ปีของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็เป็นคนจ้างมาให้ประชาชนได้ดู โดยไม่ได้คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะ แต่หมู่บ้านบุคคลในหมู่บ้านบางส่วนได้โพสต์ว่าวัดทำให้ชาวบ้านพื้นที่บางส่วนไม่พอใจอย่างมากค่ะ งานนี้นะคะก็ต้องบอกเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาเลย โดยบอกว่าคอนเสิร์ตอะไรก็ไม่เคยมี มีแค่งานประจำปี แล้วที่สำคัญชาวบ้านก็เพิ่งได้ดูลิเกคุณกุ้ง และเป็นเวทีที่ใหญ่มาก ซึ่งไม่สามารถจะตั้งที่หน้าวัดได้ต้องมาตั้งหลังวัดติดกับกำแพงหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านก็เลยน่าจะไม่พอใจ ซึ่งผู้ใหญ่ก็มองว่าวัดเกิดก่อนหมู่บ้าน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ต่อมาทางด้านคุณกุ้งสุธิราชเองโพสต์ข้อความนะคะว่ากราบขอโทษแฟนๆที่ตามไปให้กำลังใจมากมาย ที่วัดหัวกระบือนะครับ ไม่สามารถแสดงต่อได้จนจบ เพราะถูกร้องเรียนเรื่องเสียงที่ไปรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงที่อยู่ติดกับวัด เราเป็นศิลปินก็ทำตามที่เขาจ้างครับ เราก็ทำหน้าที่ในส่วนของเรา ส่วนของบ้านกับวัดที่จัดงานก็ขอให้หาทางออกร่วมกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ถือเป็นงานแรกที่เพิ่งเจอเลย ก็เป็นงงนิดนึงครับ แต่ก็ขอบคุณแฟนๆที่เสียสละ เดินทางมาให้กำลังใจ ไว้พบกันใหม่งานหน้า หวังว่าคงไม่เจอแบบนี้อีกแล้วนะครับ แหมเรียกได้ว่างานนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณกุ้งสุธิราชด้วยค่ะ